ให้พี่อาร์มฟังก็เลยร้องให้ฟัง พี่อาร์มก็เฮ้ยเพลงนี้น่าจะเหมาะกับพี่ต๋อมนะ พี่ต๋อมณัฐพลมุกขันอยู่ไหนนะนั่งอยู่ไหนนะ อยู่แถวๆนี้แหละ ก็พี่ต๋อมนี่ก็ที่บอกว่า ผมก็เลยไปหาพี่ต๋อมก็เลยไปเจอกันพี่ต๋อมก็เลยร้องให้พี่ต๋อมฟังขอบคุณครับ ร้องเพลงนี้ให้พี่ต๋อมฟังดีดกีตาร์ร้องพี่ต๋อมก็เดินลุกขึ้นมาจับมือผมแล้วก็เอาผมเข้าเซ็นสัญญาแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ต๋อมเหมือนกันที่ ทำให้ผมได้มาเจอแฟนๆ ตรงนี้นะครับขอบคุณมาก แล้วก็ ขอบคุณ ขอบคุณณเวลานั้นเหตุการณ์นั้นด้วย แล้วก็ขอบคุณเขาเรียกว่าเพลงนี้เนี่ยมันอยู่มาสี่ห้าปีแล้วไม่ได้ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ ไม่ได้แบบ ไม่ไม่ยังไม่ได้ปล่อยยังไม่มีเวลาโอกาสได้ปล่อยเหมือน เหมือนชื่อเพลงเลย ชื่อเพลงของตาย ครับผม ชื่อเพลงของตายทีนี้ ทีนี้ก็เลย ถึงเวลาแล้ว ที่จะมาร้องที่นี่ จะมาร้องที่ออนซอนเดย์ อยากฟังไหมจ๊ะ ขอบคุณครับ ถึงเวลาแล้วที่ ผมอยากมาร้องเพลงนี้ที่นี่สักครั้ง โดยเพลงนี้โดน เพลงนี้มันเหมือนชื่อเพลงแหละของตายแบบเป็นของตายมาสี่ห้าปีจนแบบ คุยกับพี่แบงค์อยู่พี่แบงค์นะพี่แบงค์เรา แล้วก็ขอพี่ๆว่าผมขอเล่นเพลงนี้ที่คอนเสิร์ต On Sunday ได้ไหมพี่ๆก็ให้ให้ให้เล่นขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ ก็เลยแบบว่าคิดว่าอยากร้องให้ทุกคนได้ฟังเพลงนี้มันเป็น เพลงที่อยากถ่ายทอดความเจ็บปวดแบบ ของใครสักคน ลองฟังกันดูไหมจ๊ะ
มีอะไรโปรยลงมา
ทอดสมอเรือเดี๋ยวนี้ข้าคือลูฟี่ เดี๋ยวฝากไว้ก่อน พี่แบงค์พร้อมนะ
โอเค
อ่าต้องเจ็บช้ำสักกี่ครั้งอีกเท่าไรเมื่อเหตุผลนั้นอยู่ตรงกันข้ามกับหัวใจในวันที่เธอจากไปน้ำตามันหลั่งรินกับใจที่มันปวดร้าวจนแทบสลายแต่วันที่เธอกลับมาหัวใจก็หวั่นไหวเจ็บมาเท่าไรก็เหมือนจะจำไม่ได้เพราะว่าฉันมันเป็นของตายทำให้รักและเธอก็ไปต้องเจ็บช้ำทุรนทุรายฉันก็ยอมให้เธอทำร้ายเพียงเธอพูดว่าให้ฉันรอแค่เธอขอให้อยู่ข้างกายฉันก็พร้อมที่จะเสียใจอยู่อย่างนี้ไปจนวันตายส่งความจำด้วยรอยยิ้มปาดน้ำตาก็เพราะฉันรักเธอมากกว่าสุดหัวใจในวันที่เธอจากไปน้ำตามันหลั่งรินกับใจที่มันปวดร้าวจนแทบสลายแต่วันที่เธอกลับมาหัวใจก็หวั่นไหวเจ็บมาเท่าไรก็เหมือนจะจำไม่ได้เพราะว่าฉันมันเป็นของตายทำให้รักและเธอก็ไปต้องเจ็บช้ำทุรนทุรายฉันก็ยอมให้เธอทำร้ายเพียงเธอพูดว่าให้ฉันรอแค่เธอขอให้อยู่ข้างกายฉันก็พร้อมที่จะเสียใจอยู่อย่างนี้ไปจนวันตาย Oh yeah ฉันมันดังคนที่โดนคำสาปถูกจองจำให้ฉัน
ต้องรักเธอตลอดไป หัวใจที่มันเหลือแค่เพียงเสี้ยวหนึ่ง อีกไม่นานมันคงจะถึงเวลาสุดท้าย เพราะว่าฉันนั้นเป็นของตาย ถ้าไม่รักและเธอก็ไป ต้องเจ็บช้ำทุรนทุราย ฉันก็ยอมให้เธอทำร้ายเพียงเธอพูดว่าให้ฉันรอ แค่เธอขอให้อยู่ข้างกายฉันก็พร้อมที่จะเสียใจ อยู่อย่างนี้ไปจนวันตายเพราะว่าฉันนั้นเป็นของตายถ้าไม่รักและเธอก็ไป ต้องเจ็บช้ำทุรนทุรายฉันก็ยอมให้เธอทำร้ายเพียงเธอพูดว่าให้ฉันรอแค่เธอขอให้อยู่ข้างกายฉันก็พร้อมที่จะเสียใจ อยู่อย่างนี้ไปจนวันตายเพราะว่าฉันเป็นของตาย อยู่อย่างนี้ไปจนวันตาย เพราะว่าฉัน อยู่อย่างนี้ไปจนวันตาย เพราะว่าฉัน อยู่อย่างนี้ไปจนวันตาย ขอบคุณครับ